One hug, two hug, three hug, four hug, five hug, six hug, seven hug, eight hug, nine hug, 10 hug, 10 hug, 10 hug. Yes. ถ้าดีใจแอนโทนี กราบคนดู ที่ไม่ได้เชียร์แมนยูไนเต็ดครับวันนี้ขอนิดหนึ่ง นะครับผมเนี่ยอยู่กับทีมในวันที่มันล้มเหลวมาแล้วในวันที่มันอับอายแล้วมีคนมาบอกว่าพี่ยังกล้าใส่เสื้อแมนยูอีกเหรอพี่เป็นบวยแล้วนะเอา <laughs> เงินผมเรื่องของผม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พอทีมผม comeback กลับมาแล้วเนี่ยผมขออนุญาตดีใจนิดนึงเป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละเวลามาอยู่ หน้าจอ YouTube นะฮะมันไม่สามารถที่จะดีดดิ้นแบบนี้ได้ทางทีวี Yes we back กลับมาแล้ว วันนี้เอาแบบนี้นะยก Big News มาออกไปเลยทิ้งไปเลยเพราะว่าประเด็นแค่หลังเกมนะก็คุยกันทั้งวันไม่หมดหรอกโอ้มี หลากหลายมากอะไรอ่ะไอ้ DKR ไปคุยกับกาเบรียลเชซุสคุณเห็นไหมนาที53อ่ะคุยกันนึกว่าจะแลกเบอร์โทรไม่มีสมาธิเลยผมนึกไม่ออกเลยนะว่าปีเตอร์ชไมเคิลจะคุยกับกองหน้าแบบหนุ่งหนิงแบบนี้ได้ยังไงเรื่องนี้เดี๋ยวจะด่าให้ และพอสโกนะได้คุยกับบรูโน่ เฟร์นันเดส ในห้องส่งพรีเมียร์ลีกเลยพอกองกลางมาคุยกองกลางด้วยกันเองไงมันน่าฟังมาก นะครับอ่ะพูดให้ฟังเลยแล้วกันก็คือพอสโกถามบรูโน่ว่าเฮ้ยแมนยูไนเต็ดกลายเป็นทีมโต้กลับแล้วเหรอบรูโน่ที่พอสโกพูดนะบรูโน่ก็เลยบอกว่าก็มันเป็นแผนของเราอ่ะดีใจจังเลยที่มีกองหน้าวิ่งเร็วเพิ่มมาอีกคนนึงเขาหมายถึงแอนโทนีแล้วก็คุยกับแรชฟอร์ดไปแล้วว่าวิ่งคือมึงวิ่งหาช่องเถอะเดี๋ยวจ่ายให้ แล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเดี๋ยวจ่ายเสียแล้วกลัวจะโดนตัดโดนอะไรเดี๋ยวสักลูกนึงอ่ะมันต้องหลุด หลุดแล้วมันเดี๋ยวมันจะเป็นประตูแล้วก็ทำได้จริงๆนะกองกลางคุยด้วยกันเองแล้วจังหวะดีด แม่พลิกแพลงสุดยอดมากนะทั้งบรูโน่แล้วก็อีริคเซ่นนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแกะหลังเกมกันแบบเต็มๆเลย มี หลายประเด็นมากๆเพราะฉะนั้นยก big news มันทิ้งไปขอพูดถึงไอ้กล่องนี้แล้วเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยก็คือแมนยู full team ใครสนใจจะประมูลปิดรับพรุ่งนี้ ตอน 12 นาฬิกาหรือว่าเที่ยงตรงนะครับใครที่อยากได้ลายเซ็นทั้งทีมของแมนยูไนเต็ดย้ำว่า full team นะฮะ11 คนนะครับอ่ะลองดูจาก insert มีลายเซ็นใครบ้าง นักเตะปัจจุบันมี 4 คนก็คือลายเซ็นดาบิด DKR ลุคชอ สกอตแม็กโทมิเน่ร่างทองเบอร์ 39 เลยนะ แล้วก็มีเฟลตนะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือมีลายเซ็นอเล็กซิสซานเชสปอป็อกบา มาต้า มาติช อันโตนิโอ วาเลนเซีย โอ้โห ลายเซ็น 11 คนนะครับผมจริงๆในราคาตลาดนะครับประมาณ 150,000 ผมประมูลมาได้ 120,000 กล่องนะครับนี่คือ number ที่ 4 ที่ 3 ผมเก็บไว้ในบ้านแล้ว เพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับตอนนี้ราคาประมูลมันอยู่ที่ 70,000 บาท เอาจริงๆมันถึงแสนไปแล้วเมื่อวันเสาร์แต่ว่าเขายกเลิกเขาขอ cancel ก่อน นะครับน่าจะติดปัญหาอะไรนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นผมก็ขยับมาจาก 100,000 เนี่ยคนที่2คือ 70,000 บาทมีพี่คนหนึ่งยื่นราคามาแล้วนะครับให้โอกาสคุณผู้ชมที่อยากเป็นเจ้าของเสื้อตัวนี้พร้อมลายเซ็นแมนยูทั้งทีมนะฮะในราคาที่มันต่ำ discount มากๆเลยผมลดให้แบบ 40,000 เลยเปิดประมูล 60,000 แต่ตอนนี้ตั้งที่ 70,000 นะครับ ใครอยากได้นะครับไลน์หาผมตรงนี้เลยฮะ ประมูลราคาเพิ่มกัน จนถึงวันพรุ่งนี้เที่ยงตรงปิดรับ แต่กติกาเหมือนเดิมก็คือทุกการประมูลที่เพิ่มขึ้นต้องเพิ่มอย่างน้อย 5,000 บาทเพราะว่าของมันพรีเมียมมากราคาตลาดไปเช็คได้เลยครับเสื้อลายเซ็นทั้งทีมแบบนี้ 150,000 ถึง 200,000 อยู่แล้ววันนี้ลดให้ท่านเป็น 100,000 เลยใครอยากได้ไลน์หาผมได้เลยส่วนของที่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ก็คือผ้าพันคอบรูโน่ เฟร์นันเดสข้างหลังรีบมาเอานะฮะตอนนี้เขาไม่เรียกกันบรูโน่ธรรมดานะครับเขาเรียกกันบรูโน่กัปตันฮะกัปตันทีมของผมมีคนเดียวนะครับผมเบื่อไอ้ท่านี้เต็มที่แล้วไอ้ท่านี้กับไอ้ท่านี้ จับปอกแขนอยู่ได้ไอ้ป้าน่ารำคาญจริงๆไอ้แม็กควายเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่คือกัปตันของผมฮะบรูโน่ เฟร์นันเดสเบอร์8เบอร์ใหม่และคุณเห็นด้วยกับผมไหมว่าตั้งแต่เขาใส่เบอร์8เนี่ยนะมันเหมือนมันเก่งขึ้นนะ คือแล้วเล่นทางกราบขวาก็เล่นดีอ่ะ คือฤดูกาลที่แล้วบรูโน่มันถ้าไม่เล่น playmaker เนี่ยมันเล่นไม่ดีเลยนะ แต่คือตอนนี้พัฒนาขึ้นเป็นผู้นำทีมแล้วนิ่งขึ้นเยอะ ไอ้ลูกที่เราไม่เสียประตูจากการที่ VAR เนี่ยต้องชมเขาเลยนะเขาไปกดดันผู้ตัดสินอันนี้พูดในมุมแมนยูนะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้ผ้าพันคอกัปตันของเราครับ790 บาทเท่านั้นแล้วก็รอยคีน900 บาทนะครับนี่ก็กัปตันอีกคนหนึ่งเหมือนกันวันนี้เขามีพูดเยอะด้วยรอยคีน900 บาทนะครับเหลือแค่2คนเท่านั้นนะครับเพราะว่าเบคแฮมกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเกลี้ยงหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่ะรีบประมูลกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ไลน์ของผมตรงนี้นะครับส่วนสปอนเซอร์ในวันนี้ของเรานะครับก็คือ EV Thailand ครับใครที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับเขาเปิดรับแล้วนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยไม่ต้องไปออกจากงานครับทำงานปัจจุบันที่อยู่แค่อยากมีรายได้พิเศษเพิ่มเติมเข้ามาขอแค่คนไฟแรงเขาบอกเดี๋ยวเขา train ให้เลยครับคุณกวางธนกฤษบอกลงทุนไม่เยอะ ทำเป็นอาชีพเสริมได้ตังค์เพิ่มนะครับแล้วสอนให้ฟรีเลยรู้วิธีการทำธุรกิจเพราะว่าเรื่องของไฟฟ้ามันเป็นเรื่องของอนาคตอยู่แล้วมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันขายไม่ยากแน่นอนครับเพราะน้ำมันมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเราไม่รู้หรอกนะฮะจริงๆเนี่ยราคาน้ำมันโลกมันตกแต่ว่าของเรามันไม่ลดก็มีไงเพราะฉะนั้นใช้รถไฟฟ้ากันนะครับใครที่นอกเหนือจากอุดหนุนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วอยากทำอาชีพเสริมเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ EV Thailand เขารับขอแค่เป็นคนไฟแรงมีทัศนคติที่ดีในการทำงานไลน์ไปหาได้เลยที่ Line @EV Thailand หรือว่าโทรเบอร์โทรศัพท์นี้เลยตัวแทนจำหน่ายคุณกวางธนกฤษ CEO พร้อมรับสายเองเลยครับอ่ะเอามาฝากนะฮะสำหรับคนที่อยากได้อาชีพเสริมนะครับเราไปลุยกันเลยครับช่วงหน้านะครับ ผมจะเริ่มจาก มุมมองของผมก่อนว่า เมื่อวานเนี่ยนะครับจริงๆอาร์เซน่อลถือว่าเหนียวมากๆนะครับเล่นกันได้ดีสุดๆและบอกเลยว่าจริงๆแล้วปีศาจแดงเกมในเนี่ยแพ้นะฮะแต่เราเอาชนะมาได้ยังไงด้วยสกอร์ห่าง2ประตูไปติดตามได้ทั้งหมดในคลิปวันนี้ครับ ไปจัดเต็มกันเลยครับเริ่มต้นกันแบบนี้ก่อนว่า เอาความเป็นจริงนะเมื่อวานเนี่ยถามเราชนะเอกฉันท์ไหมก็ไม่นะครับ ถ้าเปรียบเป็นมวยนะครับเกมใน นับคะแนนเนี่ยเราแพ้แน่นอนแต่ว่าก่อนจะแบบหมดยกสุดท้ายเรามันน็อกหมัดเดียวคือตุ้ม แล้วคู่แข่งคือแบบสลบไปเลยนับ10ลุกขึ้นไม่ไหว แม้ว่าจริงๆแล้วสกอร์จะห่างกัน2ประตู 3-1 แต่ว่า อาร์เซน่อลเล่นดีมากนะครับเราต้องพูดตามความเป็นจริงนะครับเขาเล่นดี ทุกคนเลยดีกว่า11ตัวครับแต่ว่ามันมีจุดรายละเอียดเล็กน้อยที่ทำให้เขาแพ้เรา นะครับคือผมไม่เคยคิดเลยว่าแรมสเดลมันจะเปิดบอลแม่นแบบนี้เขาครองบอลเหนียวมากนะครับเราจะเห็นได้เลยว่า มันจะแบ่งมันแบบนี้ก่อนว่าช่วงแรกแมนยูเล่นดีกว่านะครับประมาณ11นาทีแรก คือทั้ง2ทีมครับมีความมั่นใจด้วยกันทั้งคู่แมนยูก็มั่นใจเอาดิเล่นในบ้านแล้วแบบคือชุดนี้มันชนะกันมาแล้วเอาไอ้ตัวดีดลงด้วยก็คือแอนโทนี100 ล้านยูโรลงเลยมันก็รั่วๆของมันอะมีลมมีอะไรบ้างแต่ว่าได้ความคึกคักช่วยเล่นเกมรับดีมีไปเสียแม็กโทมิเนกันเองรอบนึงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงต้นแมนยูออกบอลเร็วครองบอลดีเล่นขึ้นทางซ้ายซานโชขึ้นทางขวาดาโล แต่ว่ามันมีจุดช็อตก็คือไอ้ลูกที่อีริคเซ่นโดนเข้านั่นแหละ ผู้ตัดสินไม่เป่า มันทะลักไปจนถึงโดนยิงเข้าไปแล้วตรงตะข่าย และสุดท้าย VAR มาริบประตูตรงนั้นนะครับมันเป็น turning point ของครึ่งแรกครับหลังจากนั้นเนี่ยนักเตะที่เป็นดาวรุ่งเป็นเด็กเนี่ยมันตกใจ มันรับไม่ค่อยทันว่าอุ๊ยบุกต้องนานโดนสวนทีเดียวเข้าเลยเว้ยอาร์เซน่อลมันเก่งเว้ยหลังจากนั้นเป็นเกมของปืนใหญ่เลยครับแมนยูหาบอลไม่เจอเป็นเด็กเป็นลิงชิงบอลเลยอาร์เซน่อลต่อบอลกันแล้วใช้เวลานานมากแต่ลูกในการที่เอาบอลกลับมาครอง ไอเชซุสโอเดการ์ดแซมบี้โลคงกา คืออาร์เซน่อลเนี่ยครองบอลเหนียวมากไอ้มาร์ติเนลลี่นี่เก่งจัดเลยอ่ะคือต้องยอมเลยนะครับมาร์ติเนลลี่มาจากนักเตะธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีแค่ความขยันแต่หลังจากที่เขาได้ความมั่นใจจากอาร์เตต้าเนี่ยเขากลายมาเล่นบอลได้2เท้าเลยนะฮะน่ากลัวมากล็อกซ้ายล็อกขวาคือเมื่อวานนี้เอาตรงคือปีกเราทั้งแบ็คเราทั้งสองข้างเอาปีกเขาไม่อยู่ มาเลเซียเหนื่อยมากในการตามซาก้าครึ่งแรกครึ่งหลังกลับมาเล่นดี ทางขวาดาโล่นี่คือแบบ struggle เลยอ่ะโอ้โหเหนื่อย ถ้าไม่ได้แอนโทนีลงมาช่วยไล่นะตายอย่างเดียวเลยเมื่อวานถ้าปีกขวาขี้เกียจนะผมบอกเลยดาโล่ตายแต่เนี่ยคือได้แอนโทนีที่มันดีดมาช่วยนะครับอาร์เซนอลก็คือเสียบอลยาก ให้บอลกันเร็วคือมาขโยกวันนี้เขาพกความมั่นใจมาชนิดที่ว่าเขามาจากลอนดอนนะครับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเขาไม่ได้หวังแต้มเดียวเลยครับ ตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายเขามองเขาล้มแมนยูได้แล้วด้วยความที่แบบคิดว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนหน้านี้มันหมูไง Theater of Dream คือมันแบบสปาใครมาก็สามารถที่จะล้มปีศาจแดงได้ทีเนี้ยพอหลังจากที่แมนยูแต่ช็อตไอช็อตนั้นไปเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงนะว่าใครมองว่าฟาวไม่ฟาว นะครับมันแยกกันเป็น8คน9คน10คนเลย มาพูดกันถึงแค่รูปเกมมันก่อนหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ สูสี อาร์เซนอลบี้กันอยู่ช่วงหนึ่งยิงไม่ได้อ่ะกลับมาสูสีอีกและแมนยูไนเต็ดพลิกจังหวะนิดเดียวในการที่อีริคเซ่นจ่ายให้บรูโน่และก็จบที่อันโทนีซึ่ง ก็ตามที่เทนฮากบอกนั่นแหละว่าเขาต้องการปีกขวาจริงๆวันนี้คือเขาพูดออกจากปากเขาว่า get เขามากขึ้นนะว่าทำไมเขาบีบบอร์ดบริหารให้ซื้อแอนโทนีให้ได้ นะครับด้วยความที่เขาบอกว่าเขาพูดเองเลยนะครับว่าซานโชกับแรชฟอร์ดเล่นขวาได้ทั้งคู่แต่ทั้งสองคน prefer to play on the left คือทั้งสองคนอยากเล่นซ้ายมากกว่าปัญหาเดิมปัญหาเก่า ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าซื้ออเล็กซิสมามันก็ไปเล่นทางซ้ายไอซานโชเนี่ยเล่นกับดอร์ทมุนด์กับเล่นกับดอร์ทมุนด์ที่กับฮาคิมี่ทางขวาอย่างดีก็อยากเล่นซ้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือตัวแทนกรีนวูดชัดๆสำหรับอันโทนี่ก็คือพอมันเอียงตัวยิงเนี่ยเรียบร้อยใจมันใหญ่ มันเป็นเด็กเกรียนอ่ะคือต้องพูดแบบนี้ว่าแฟนลิเวอร์พูลด่าเยอะนะฮะแฟนทีมอื่นเขาด่าเยอะว่าแบบหน้าหมั่นไส้ว่ะเห็นไหมทำไมมันโดนใบเหลือง ผู้ตัดสินพอเทนี่เนี่ยพอยิงเข้าเสียเรียกบรูโน่มาเลยนะเพราะมันฟังภาษาอังกฤษไม่ออกบรูโน่เตือนน้องหน่อยไปเชียร์ไปเฮต่อหน้าแฟนบอลอาร์เซนอลไม่เขาไม่ทำกันนะเดี๋ยวมันจะเป็นการจุดประกายมันจะเป็นการจุดชนวนนะครับแต่ว่าถ้าเราพูดในมุมแมนยูนะ แมนยูแต่ต้องการไม่เอาเด็กติ๋มแมนยูต้องการเด็กเฮ่นึกออกไหมตอนนี้แมนยูต้องการเด็ก แบบโหรุนแรงก่อนเพื่อเอาทีมกลับมานะครับวันนี้พี่ที่หนาก็ถามผมว่าเฮ้ยแมนยูมันคือจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนวะทำไมกลับมาเล่นดีจังวะผมบอกเลยจุดเปลี่ยนคือการเอาไอ้พวกใจสอออกไป ไอ้พวกที่แบบว่า loser ที่แบบแพ้อยู่นั่นแพ้อยู่นั่นอ่ะออกมาให้หมดก็คือไอ้แม็กควายไอ้ลูกชออะไรพวกนี้ออกไปให้หมดปัญหาเยอะอย่างโรนัลโดก็ถอดออกไปแล้วก็เอาดาวรุ่งเนี่ยมันลงพวกดาวรุ่งเนี่ยโอ้โหไอ้พวกนี้เนี่ยพูดแล้วขนลุกนะมันเดนตายฮะคำว่าเดนตายคือโค้ชจุนพูดกับผมคำหนึ่งว่าทีมมึงอ่ะ มันไม่ตายมันไม่ยอมตายแทนกัน น่าสนใจนะเขาบอกว่านักฟุตบอลเนี่ยมันต้องยอมตายแทนกันคือไม่ใช่ว่าพลาดแล้วแบบมึงผิดอ้าวแล้วทำไมไม่ซ้อนเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้โทษกันไปโทษกันมาฤดูกาลก่อนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องตายแทนกันคือแบบเพื่อนหลุดวิ่งเข้าไปซ้อนเฮ้ยแย่แล้วมันกำลังโดนรุมเข้าไปช่วยมันต้องเป็นแบบนี้ซึ่งแมนยูไนเต็ดเอริกเทนฮากทำได้ 4-5 เกมติดแล้ว นะครับทีนี้พอ 1-0 ครึ่งหลัง อาร์เซนอลกลับมาเล่นดีอีก เราเป็นรองอีกแล้วและถ้าหากใครดูบอลแบบไม่เข้าข้างทีมตัวเองนะคุณจะมีความรู้สึกได้เลยว่าเดี๋ยวโดนตีเสมอแน่นอน ถูกไหมฮะ แล้วก็แย่อยู่งั้นอะแย่อยู่แย่อยู่ ผู้บรรยายภาษาอังกฤษบอกว่า Manchester United need Casemiro right now แมนยูต้องการคาเซมิโร่ด่วนๆมาช่วยหยุดในแดนกลางเพราะสู้อาร์เซนอลไม่ได้แล้ว สิ่งที่เอริกเทนฮากทำคือถอดแอนโทนีออก โอเค มีหลายคนบอกว่าผมไปโพสใน Facebook บอกโหไม่ควรถอดแอนโทนีออกเลย หลายคนบอกว่าพี่ป๊อปครับเขาวิ่งได้แค่นี้แหละครับเขาเหนื่อยแล้วอ่ะโอเค ก็พอฟังขึ้น แต่ก็คนที่เขาเอาลงไปเนี่ย ผมบอกเลยครับผิดแผนครับ ชุดนี้นะฮะแม้ว่าสุดท้ายจะชนะได้นะครับ แต่ว่าเป็นรายละเอียดที่ต้องเอาไปคุยในรอบหน้าครับ การเอาโรนัลโดลงแม้ว่าบางคนจะบอกว่ามาเสียงแตกนะครับ บางคนบอกเอาลงไปแล้วทีมแย่เลย กับเอาลงไปเพื่อขู่บารมี คือมันชนะไง มันก็เลยมองข้ามจุดนี้ไปได้ แต่พอเอาคือไม่ได้บอกว่าโรนัลโดเป็นจุดอ่อนขนาดนั้นครับ แต่ว่ายังไม่ควรลงตัวแรกครับ เวลาเหลือเยอะ คือเขาไม่ได้ว่าไม่ช่วยไล่ครับ แต่ว่ามันลด tempo ฮะ แอนโทนี่นี่คือวิ่งซอยผมว่ามันฟิตนะ ในมุมมองผมนะ ผมไม่รู้สึกว่ามันเล่นได้แค่ 55 นาที แต่โรนัลโดลงไป step มันช้าลง ไม่เพียงเท่านั้น มันไม่ควรเอากองหน้าลงด้วย ไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าจะเป็นมาซิยาว ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนที่เป็นกองหน้าอีลันกาไม่ควรเอาตัวรุกลงครับ คือควรเอาคาเซมิโร่มาช่วยชะลอ แต่โอเค ในเมื่อเราเห็นอะว่าคาเซมิโร่ลงมา 10 นาทีแล้วเป็นแบบนั้นก็ยังพอเข้าใจได้ แต่พอเอา CR7 ลงเสร็จปุ๊บโดนตีเสมอเลย แม้ว่าจังหวะตีเสมอเนี่ย คนก็ไปด่าวารานเยอะนะครับว่าพอโชว์ยังบอกเลยเฮ้ยกองหลังอย่ามั่นใจขนาดนั้นในการลากขึ้นมา แต่ถ้าเราดูอย่างละเอียดนะครับ ผมไปดูนั่งดู extra time หลังจากจบเกมอะไอ้แรชฟอร์ดนี่แหละไอ้วารานมันส่งให้แรชฟอร์ดมันจ่ายยัดคืนกลับมา เขาก็ตกใจสะดุดนักแข้งกระดอนไปหา นักเตะอาร์เซนอลคือแรชฟอร์ดมันจ่ายไม่ดี มันจ่ายไม่เนียน คือมันจ่ายอย่างให้เกมรุกด้วยกันเองอ่ะ เพราะฉะนั้นก็รับกันไปโดนยิง 1-1 ตอน 1-1 นั่นแหละ ที่อาร์เตต้ามองว่าเขาเอาแน่ เขาตั้งใจมาเอา 3 คะแนนที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เพราะฉะนั้นเขายิงสูงเลยนะครับ จริง ๆ แล้วแมนยูก็เป็นรองนะครับ แล้วมีความรู้สึกว่าจะโดนไหมวะ เพราะก่อนหน้านี้ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นแรงกดดันลบของแมนยู แรงกดดันมีทั้งบวกและลบนะครับของแมนยูในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยลบมาก คือมีโอกาสแพ้ได้ตลอดเวลา ตอน 1-1 เนี่ยกลัวมาก แต่ว่าจังหวะพลิกแพลงนิดเดียวของอีริคเซ่นและบรูโน่เนี่ยนะครับมันทำให้ทีมมีชัยชนะครับ จังหวะดีดนิดเดียวแล้วบอลหลุดเข้าไปแรชฟอร์ดยิงเข้าเนี่ยมันทำให้ปีศาจแดงคึกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากโดนนำผมกลับมานำ2-1โอ้มามามา และก็ลูกที่3เนี่ยต้องชมการวิ่งของอีริคเซ่นเลยครับว่าเด็กมันคิดไม่ถึง โอ้โหวิ่งขึ้นไปแบบนั้น แต่จังหวะจ่ายให้แรชฟอร์ดยิงเนี่ยเบาไปหน่อยนะครับก็เอาชนะมาได้3-1 ซึ่งจังหวะวิ่งของอีริคเซ่นเนี่ยพอสโกชมเลยนะครับบอกว่า ถ้าหากเป็นกองกลางที่ขี้เกียจไม่ create shot ใหม่ๆ อันนี้คือมิดฟิลด์เขามองมิดฟิลด์ด้วยกันเองนะครับสโกบอกว่าถ้านำ2-1เนี่ยส่วนใหญ่เป็นกองกลางเขาปักหลักก็คือจะยืนตำแหน่งเดิมแต่อีริคเซ่นน่ะเขาเห็นว่าช่องว่างพอดีแล้วเขาก็ running through ไปวิ่งไป คือมันเป็นการวิ่งที่โคตรคลาสสิกเลยครับเป็นการวิ่งที่โคตร world class เลยของอีริคเซ่น นะครับซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจเลยก่อนหน้านี้ผมก็โพสต์ไปใน Facebook ว่าผมให้อีริคเซ่นเป็น Man of the Match คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ Daily Mail เนี่ยนะฮะให้คะแนนความสามารถ ในแต่ละเกมเนี่ยเขาให้ยากมากนะครับเล่นดีแค่ไหนก็8 8.5 แต่เมื่อคืนเนี่ย เมลให้อีริคเซ่นเป็น Man of the Match โดยให้คะแนนสูง 9 แต้มนะฮะ การเปิดลูกแรกการสอดลูก 2 การให้บรูโน่ลูก 2 และการวิ่งเข้าไปจ่ายให้แรชฟอร์ดลูกที่ 3 เนี่ยได้ถึง 9 คะแนนเลยนะครับอ่ะลองไปดูคะแนนคนอื่นนิดนึงแล้วกันดาบิดเดเคได้ 6.5 ได้จากการเซฟมาร์ติเนลลี่ลูกบินปัดดาโลได้ 6.5 ครับเขามองว่าการลุยกับมาร์ติเนลลี่ในสูสีทีเดียวนะครับวารานได้ 6 ครับมีข้อผิดพลาดลิซานโด เหนื่อยฮะในการเจอกับเชซุสแต่ก็ได้ 6.5 ตอนหลังมีคนส่งมาถามผมเยอะมากกลัวมันเจ็บเพราะไอ้แม็กไกวจะลงนะครับลิซานโดแค่ตะคริวครับไม่เป็นไรมากมาลาเซียได้ 6 ครับ เหนื่อยมากกับการเจอกับซาก้าแต่ยอมรับนะมันฟิตมากนะฮะจนถึงนาทีสุดท้ายมันก็ยังวิ่งได้แม็กโทมิเน่ได้ 8 เลยนะครับ ได้ 8 เลยนะฮะสกอตตี้ครับไอ้ลูกที่มันโดนใบเหลืองเนี่ยผมฉุนโรนัลโดมากนะ ที่แบบไปไขว้ให้แล้วไอ้แม็กโทมิเน่มันก็แบบไม่ทันน่ะจะล็อกอีกทีนึงต้องไปคว้าเอวเขาออกมาแล้วคุณเห็นโรนัลโดวิ่งไปพูดกับแม็กโทมิเน่ป่ะผมเดาทิศทางออกเลยนะโดคงไปเตือนให้มันอ่ะ ตั้งตัวให้เร็วกว่านี้คือไขว้ให้แล้วต้องรีบ เล่นแต่ลูกนั้นอ่ะพี่ไม่ควรไขว้ครับโอ้โหไขว้มาก็เกือบตายเลยโดนใบเหลืองไปเลยนะครับอีเล็กเซนได้9บรูโน่ได้7นะครับใช้คำว่า relentless คือไม่ยอมแพ้ซานโชได้ 5.5 เลยครับมีปัญหานะครับเล่นไม่ออกเลยทำตัวเงียบๆแรชฟอร์ดได้ 8 เลยครับผู้บรรยายภาษาอังกฤษใช้คำว่ายิง2จ่าย1ครึ่งหลังกลับมาได้หลังจากครึ่งแรกเล่นไม่ดีแอนโทนีได้ 7 คะแนนอีกแผนหนึ่งของเทนฮากที่ถือว่าแก้ตัวสำเร็จหลังจากเอาโรนัลโดลงมาแล้วเป็นรองก็คือการเอาเฟร็ดมายืนตำแหน่งบรูโน่ครับแมนยูเล่น 4-2-3-1 นะครับไอตัว3เนี่ยก่อนหน้านี้บรูโน่เล่นตรงกลางใช่ไหมครับขวานี่เป็นแอนโทนีแล้วก็ซ้ายเป็นแรชฟอร์ดพอเปลี่ยนตัวลงมาคุณเห็นเฟร็ดทำท่าไหมที่เขาบอกว่ามี คือเขาจะบอกว่าตัวเขาอะเล่นแทนตำแหน่งบรูโน่และให้บรูโน่อะไปเล่นทางกลับขวา เทนฮากปรับครับให้บรูโน่เปิดจากด้านข้างซึ่งบรูโน่อะเล่นทางริมเส้นดีกว่าตอนยุคโอเล่เยอะมากนะครับ ปรับตัวได้เก่งมากแล้วแบบให้บอลเร็วตอนนี้กำลังกลับมา peak อีกครั้งหนึ่งสำหรับบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับเฟร็ด เล่นตัว 4-2-3-1 ปกติต้องเป็น playmaker แต่กลายสลับหน้าที่เป็นตัวเบรกตัวแรกจากแผงหลังของอาร์เซน่อลแผนนี้ work ครับเทนฮากยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแล้วทำให้แผนมันก็แน่นขึ้น นะครับทีเนี้ยคนที่ลงมาวันเนี้ย ผมเดินไปมามีแต่คนแซวว่าพี่ป๊อปครับแม็กควายมันก็ชอบที่จะสร้างคอนเทนต์นะมันลงมานาทีโดนใบเหลืองแล้ว ผมก็งงด่าลูกนั้นเนี่ยผมว่าไม่ค่อยใช่นะเหตุผลเพราะว่า แสดงว่าไม่ได้ดูเลยทำไมแม็กควายโดนใบเหลืองครับ1นาทีเพราะอะไรฮะ เพราะอะไรเพราะคาเซมิโร่มันพลาดลูกนั้นมันด่าแม็กไกวไม่ได้อาจจะดูเหมือนช้าแต่มันเป็นกองหลังตัวใหญ่คาเซมิโร่มันจับบอลแล้วมันลั่นแล้วโดนโฉกแม็กไกวมันก็เลยต้องล็อกเพื่อทำฟาวล์แล้วพอมันทำฟาวล์เสร็จมันทำท่าอย่างเงี้ย come on คือด่าคาเซมิโร่ว่าเอาหน่อยอย่าพลาดลูกนั้นไม่ควรด่าเขานะครับแต่ไอ้ที่ผมหงุดหงิดมันเนี่ยก็คือเวลามันก็ใกล้จะหมดแล้วไอ้บรูโน่ก็จะต้องเอาปลอกแขนไปใส่ให้มันเนอะแล้วพอใส่ปลอกแขนปุ๊บเนี่ยจะต้องมีอารมณ์ประมาณมีอุปกรณ์เสริมมาทันทีนึงจากนิ้วมี10นิ้วก็จะต้องมีนิ้วที่11จะต้องแต่งปลอกแขนตลอดเวลาอันนี้เป็นสิ่งที่โคตรน่ารำคาญเลยพอแต่งปลอกแขนเสร็จไงต่อครับเสย มึงโกนหัวไหมแม็กควายจะได้มีสมาธิ ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับเคยมีครั้งหนึ่งจากที่เขาถัก dreadlock เขาก็มีสมาธิอยู่ดีๆแมตช์นั้นครับเขาไปทำ afro ครับผมฟูๆทำใหม่ เล่นอนาถมากจนเฟอร์กี้สั่งให้มันกลับไปทำผมทรงเดิมคือแบบคือไม่ได้ว่าว่าทรงผมอะไรดีแต่อย่าโฟกัสอะไรที่รองเท้าใหม่สีขาวผ้าพันข้อมืออันใหม่คือมันเป็นอุปกรณ์ฮะอุปกรณ์ช่วยให้เราเล่นดีครับปลอกแขนทำให้เองมั่นใจ ปลอกแขนวิเศษเนี่ยเถียงกรรมการไม่โดนใบเหลืองไม่ใช่เอาไว้แต่ง แฟชั่นโคตรรำคาญเลยฮะนะครับอ่ะแต่โอเคเรื่องลูกใบเหลืองอย่าไปด่ามันส่วนคาเซเบโร่โอ้โหชัดเจนนะครับแม็กโทมิเนดีกว่านะตอนนี้นะฮะเขายังไม่ฟิตนะครับทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของ VAR กันบ้างเสียงแตกมากๆนะครับ ผมเนี่ยเห็นช็อตแรกผมคิดในใจผู้ตัดสินไม่เป่าได้ไงวะ ควรจะเป่าตั้งแต่ตอนแรกไปแล้วโอเดการ์ดให้สัมภาษณ์นะครับว่าผู้ตัดสินพูด ตอนที่ตัดสินด้วยนะในเกมว่า play on คือให้เล่นต่อไปแต่ก็ไม่แปลกเพราะเขาก็เอา VAR มาดูตอนหลังได้ทีนี้ครับถามว่าทำไมเสียงแตกขนาดนั้นครับดูภาพช้ากันนานมากขนาดพอทีนี่ดูตั้ง5รอบผมแล้วโคตรเสียวเลยตอนนั้นกลัวมันจะได้ประตูจริงเพราะว่าเขาตัดสินใจนานมากทีนี้ที่บอกว่าเสียงแตกนะครับในสตูดิโอของพรีเมียร์ลีกเนี่ยแจ็ควิลเชียร์แน่นอนเขาบอกว่ามันไม่ฟาวแน่ๆมันเป็นการยังไม่ถึงบอลเลยแล้วอีริคเซ่นล้มแล้วฝั่งอาร์เซนอลส่วนไมเคิลโอเว่นกับพอลสโคพูดเหมือนกันคือก้ำกึ่ง พอลสโคพูดตอนหลังว่าเขาเข้าใจแฟนอาร์เซนอลทำไมถึงเคืองเพราะว่ามันเป็น soft foul เป็นฟาวที่เบามากๆนะครับในขณะที่จิมมี่ฟลอยด์ฮาสเซแบงค์อันนี้มาที่สกายสปอร์ต ฮาสเซแบงค์บอกโอ้ฟาวได้ยังไงอีริคเซ่นอ่อนแอมากล้มง่าย
After Brentford, and you said that
ไปสำหรับผมลูกนี้ไม่ฟาว
was
100%
one of the best things that happened to them.
ใช่ไหมรอย คีน
But you were basically the whole way being interest in the points.
ลูกนี้ฟาวได้ไงวะ รอยคีน บอก สำหรับผมผมไม่ชอบคนล้มง่ายนะตลอดชีวิตผมเนี่ยแต่ว่า10 กว่านาทีอ่ะมันมีนักเตะล้มง่ายแล้วมันก็ฟาวเยอะผมว่าลูกนี้ฟาวที่พี่ฟอยเซเบบอกไอ้รอยคีนเฮ้ย ปกติเองนี่เป็นคนที่บอกว่าฟาวยากมากลูกนี้มันบอกฟาวเข้าข้างชิปเป่งเลยโอ้ด่ากันมันมากผมละหาชิปเป่งเลยรอยคีนมันก็บอก ฟาวฟาว <laughs> เข้าข้างแมนยูอ่ะนะกัปตันของเรานะครับทีนี้มันก็หาดีทีนี้เดบอร์ดกาลาเกอร์ก็ออกมาพูดเดบอร์ดกาลาเกอร์ตอนนี้เป็น manager ใหญ่ของผู้ตัดสินเขาบอกว่าการเข้าจากข้างหลังตัวที่เข้าไม่ถึงบอล มันก็มีโอกาสที่คิดว่าเป็นการฟาวล์ได้ พอจบเกมก็มาวิเคราะห์กันอีกโอเว่นบอกเอางี้ดีกว่าสำหรับผมผมว่าฟาวล์ 5-5 ไม่ฟาวล์ 45% ก็ฟาวล์มากกว่าเล็กๆนะครับแต่ว่าคือมันจังหวะที่อีริคเซ่นจะออกบอลแล้วเขาสะดุดขาโอเดกาแถมมือของโอเดการ์ดรวมถึง โอเดกาไม่โดนบอลเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์การฟาวล์มันก็มากกว่าไม่ฟาวล์นะอันนี้ผมก็พูดเป็นกลาง นะครับผมก็เข้าใจว่าแฟนอาร์เซนอลมันก็คงหงุดหงิดว่าเอ้ยพรีเมียร์ลีกนะแล้วก็มีคนวิเคราะห์ว่าไอ้ผู้ที่บอกว่าไม่ฟาวล์เนี่ยเป็นเพราะว่าสมัยก่อนมันเล่นบอลกันแรงกว่านี้กว่าจะฟาวล์แต่ทีมันเข้ากันหนักมาก ใช่ไหมครับมันไม่มี VAR ทีนี้ครับอาร์เตต้านะครับอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์แบบไม่เห็นด้วยแล้วเขาก็หงุดหงิดเขาบอกว่าทีมเขาเล่นดีกว่าเขายิงไป 16 ลูกตรงกรอบแค่
Match
3 เองอะ
looks very soft on TV,
แล้ว ผม ได้แต่พูดว่าผมเสียดายจริงๆเลย
but after that,
ที่เรา
we were conceding the goal.
มาแพ้ที่โอลด์ทราฟอร์ด
We were completely dominant. We controlled the game.
นะครับก็ได้แต่เอา ไปเป็นบทเรียน
We were arriving. We had chance after chance.
นะครับแต่แกรี่ เนวิลด่าอาร์เตต้านะครับเน วิลบอกว่า
Even I mean, the best moment that we had, we
อาร์เซนอลตื่นเต้นเกินไปกับการโดนนำ
I
There's a lot of questions asked about that tactic, but it paid off, obviously, because
2-1 ครึ่งฤดูกาลที่แล้ว
unbelievable.
อาร์เซนอล lack maturity คือเล่น
But I have no idea what's happened
ไม่เป็นผู้ใหญ่เลยแพ้สเปอร์นัดนั้น
in the last few weeks.
แล้วทำให้ไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
Pep Guardiola changed
มาวันนี้พอโดนแมนยูนำ 2-1 แกรี่เนวิลบอกว่าควรจะเล่นแบบเดิมรับรองเสมอ 2-2 ได้
You know, I remember
แต่ปืนใหญ่ไปโลกเปลี่ยนตัวทีเดียว 3 คน
5 minutes to go,
เปลี่ยนแซมบี้ออกเปลี่ยนโอเดการ์ดและเปลี่ยนซีเชนโกออก
the extra passes
ในช่วงเวลาที่กำลังเล่นดีเนวิลบอกว่าเทไพ่ไปสุดท้ายเร็วเกินไปตื่นเต้นเกินไป panic เกินไปกับการโดนแมนยูนำเพียงแค่เหลืออีก15นาทีไง แต่ถ้าเล่นแบบเดิมนวดแบบเดิมรับรองแมนยูเสียประตูแน่ๆเนวิลบอกว่ารีบตัดสินใจเกินไปมันเป็นการตัดสินใจที่ naive ก็คือแบบ ดูแบบอ่อนไร้เดียงสาเกินไป นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับเนวิลพูดแบบนี้เทนฮากบ้าง เอริกเทนฮากเอ่ยปากชมแอนโทนีครับแกบอกว่านี่คือ missing link คือสิ่งที่เขาขาดหายไปเขาอยากได้นักเตะที่แบบ
Part of it.
เล่นแล้วแบบ clear chance ได้แบบ
I think we missed a player on the right wing
เนี้ยคือแบบ ณตอนเนี้ย
because all the players
ทีมทำให้เขาเนี่ย รู้สึกคลึกไปด้วย
they can play
แล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือ create a winning culture
like with Sancho and Rashford, but they can play more the center on the left side.
ก็คือแบบการ ที่ สร้างความเคยชินในการ
Now we have the one who can play
ชนะให้ได้มาก ที่สุด
over the right wing,
นั่นคือสิ่งที่ สำคัญมากๆนะครับ
so it was a missing link. For his first performance here,
ชมแอนโทนี เยอะ หลังจากนั้นเนี่ย การโหวต top 4ครับ การโหวต top 4รอยคีนบอกแมนยูติดแน่นอนแต่แกรี่เนวิลไม่คิดแบบนั้นนะครับเนวิลยังมองว่าแมนยูเต็ดยังมีข้ออีกหลายสิ่งที่ต้องปรับ แกรี่เนวิลบอกว่าเล่นขนาดนี้ก็จริงแต่ผมมองว่าแมนแต่อาจจะไม่ติดที่4ในมุมมองของเขาเขามองว่าแมนซิตี้ลิเวอร์พูลและก็สเปอร์จะเป็น3อันดับแรกส่วน4เนี่ยต้องสู้กันระหว่างแมนยูเชลซีและอาร์เซนอล แต่ว่าทีนี้ฟอยฮัสแบงค์บอกว่าเชลซีแมนยูซิตี้ลิเวอร์พูลจะติด top 4แน่นอนโดยไม่มีท็อตแนมฮอตสเปอร์ นะครับทีนี้ก็ต้องมาลองดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็สาดกันเต็มที่เลยเป็นเกมที่สนุกมากนะครับเพราะอาร์เซนอลก็ top สุดๆจริงๆในการเล่นนะเกมเมื่อคืนนี้ส่วนแมนยูก็ทำได้ดีมากๆนัดต่อไปทีมของเราจะเล่นในยูโรปาลีกเจอโซเซดัด แล้วก็เจอกับพาเลซในเกมเยือนแล้วก็ไปเจอลีสนะครับเป็นครั้งแรกๆเลยที่ผมมองข้ามช็อตในการไปดูว่าเอ๊ะนัดต่อไปเจอใครวะผมมีความสุขมาก นะฮะเรากลับมาได้นะฮะอย่างน้อยๆจิตใจเราก็กลับมาถามว่าทำไมกลับมาได้ก็เอาไอ้พวกใจเสาะออกไปให้หมดเนี่ยไอ้แม็กควายลูกชอเนี่ยตอนนี้เราเหมือนไม่มีลูกชออยู่ในทีมเลยนะ <laughs> นะครับ ดีเยี่ยมนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมอย่าลืมครับมาประมูล เสื้อแมนยูตัวนี้นะครับผมให้เวลาถึงพรุ่งนี้เที่ยงตรงจะปิดการประมูลตอนนี้ตั้งเลขประมูลไว้ที่คนประมูลมากสุด 70,000 นะครับ 100,000 ไม่นับแล้วนะฮะเพราะว่าเขาสละสิทธิ์ไปแล้ว 70,000 บาทครับใครอยากได้เสื้อพร้อมลายเซ็นทั้ง 11 คนนะฮะลองดู insert ได้มูลค่า 150,000 ถึง 200,000 คุณได้ในราคา 70,000 บวกๆคุณเพิ่มครั้งละ 5,000 บาทไลน์หาผมที่ PopWerapol ได้เลยส่วนผ้าพันคอบรูโน่แฟนเดสกัปตันบรูโน่ของเราบรูโน่บรูโน่บรูโน่ came from Sporting like Cristiano 790 บาทและรอยคีน 900 บาทเท่านั้นนะครับทั้งหมดไลน์หาผม PopWerapol ตรงนี้แชร์คลิปนี้ให้ได้มากที่สุด แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกัน We are United. We back now. Football for all. Bye.